สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธนะคะ วันนี้มีตำลาวยกถาดแซ่บๆนัวๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินนะคะมีแนวทางนะคะของเพื่อนบ้านนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ รีบดูเลยนะคะแอดต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ลงช้าไปหน่อยนะคะเนาะแต่ก็ยังทันอยู่นะคะเนาะเพราะว่าอ่า คลิปนี้นะคะแอดดูให้จบคลิปนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะเนาะสามารถดูอ่า ถ้าดูไม่ทันก็แคปหน้าจอได้นะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชมคะแอดมินก็คิดถึงท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวนะคะต่างจังหวัดหนาวมากนะคะเนาะกรุงเทพก็ก็ไม่เท่าไหร่นะคะก็เย็นๆอากาศดีนะคะ ใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็จะหนาวหน่อยนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะแอดก็เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะตำลาวนะคะจัดไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ ลองดูนะคะ วันจันทร์นะคะแอดต้องขอโทษด้วยนะคะหลุดไปเนาะแล้ววันนี้นะคะแอดก็ เอามาฝากแล้วนะคะมันก็จะเป็น ชุดสี่ตัวนะคะสามารถตัดสามตัวหน้า แล้วก็สามตัวท้ายแล้วก็สองตัวหน้าสองตัวหลังตัดได้นะคะไปกับเลขหกกับเลขเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ แอดก็ มีมาฝากไม่กี่ชุดเองนะคะอยากจะให้มีโชคกันนะคะเนาะวันนี้ สองทุ่มครึ่งนะคะไปเพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชมเนาะบางคนก็รอนะคะมีคนโทรมาถามแอดอยู่นะคะแอดก็ รีบลงให้เลยนะคะอยากจะให้ท่านผู้ชมลองเอาไป เพื่อนบ้านดูนะคะแอดเชื่อว่านะคะตัวเลขที่แอดให้นะคะมีไม่เยอะนะคะ ก็ไม่กี่ชุดเองนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ แอดอยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะตัวเลขของแอดนะคะอย่าลืมนะคะ ใครชอบสี่ตัวนะคะสามารถจัดได้เลยวินวินได้เลยนะคะทั้งสองตัวสามตัวสี่ตัวนะคะ อย่างเช่น เก้าหนึ่งสี่หรือว่าหกหนึ่งสี่ก็ได้นะคะสี่สองหกหรือว่าสี่สองเก้าก็ได้ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มีหลายตัวนะคะเนาะก็ มันจะมีเก้าสี่เจ็ด เก้าเจ็ดสี่ด้วยก็คือที่แอดพูดพูดมานะคะมันจะเป็น ชุดสี่ตัวนะคะ ชุดสี่ตัวก็จะมีไม่กี่ชุดเองนะคะ ใครชอบก็จัดนะคะ แต่ว่าตัวที่แอด มั่นใจก็คือตัว ใหญ่ๆนะคะ แอดก็ก็จะไฮไลท์ให้เลยนะคะ เป็นตัวสีแดงตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ แต่ก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าโชคลาภของคนเรานะคะ จะมีไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะคะ แอดเชื่อว่านะคะ ใครดูจบคลิปมีโชคแน่นอน แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครดูนะคะ แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ลองดูนะคะเนาะ สองทุ่มครึ่งนะคะ แอดขออวยพรให้ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้รวยๆเฮงๆนะคะ เพราะว่าแอดเชื่อว่าใครดูในคลิปนี้นะคะ มีโชคแน่นอน มีเพื่อนๆโทรมาถามนะคะ แอดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะลงให้นะคะ แล้วก็เอาไปวินเอานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้างไปตรงกับใจของใครไหมนะคะ ลองจัดนะคะ ลองจัดดูค่ะหกหนึ่งสองสี่นะคะ ก็ลองหกหนึ่งสองหนึ่งสองสี่อย่างนี้ค่ะเนาะลองดูเลขหกกับเลขเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็เก้าหนึ่งสองสี่ เก้าหนึ่งสองศูนย์ เจ็ดหกห้าศูนย์ เก้าเจ็ดสี่หนึ่ง เก้าสี่ ห้าสอง หกแปดสี่สอง สี่แปดหกสี่ เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไปลาวนะคะ เอาค่ากับข้าวนะคะเนาะไปเพื่อนบ้านก่อนนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ก็มีเท่านี้นะคะ ไม่เยอะนะคะ แอดก็อยากเอามาแบ่งปันนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งแอดไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนแอดก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะใครที่เข้ามาแล้วแอดก็ขับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พูดผิดพูดถูกเลยนะคะ คิดถึงท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ เอามาแบ่งปันนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ สวัสดีปีใหม่ และก็ขอให้โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะสองทุ่มครึ่งวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ